หนึ่งในวิธีระบายความโกรธที่ดีที่สุด นั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะ บอกอย่าเพิ่งเบื่อโอ้ยออกกำลังกายอีกแล้วเหรอ ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ถ้ากำลังโกรธอยู่นะคะ แน่นอนอยู่หน้างานเนี่ยคุณอาจจะต้องระงับความโกรธ เช่นคุณไป ถกเถียงกับหัวหน้ามาเนาะคุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้เนาะเก็บความโกรธมาไว้แล้วกลับบ้านมาระบายด้วยการวิ่งนะคะถ้าไปวิ่งที่สวนสาธารณะได้ก็ดี หรือถ้าไม่ได้วิ่งในห้องนั่นแหละค่ะ วิ่งอยู่กับที่นะคะ เปิดเพลงไปด้วยก็ได้ หรือใครจะใช้วิธีการเต้นไปเลยก็ได้ เอาให้สุดเหวี่ยง เปิดเพลงไปเลยนะคะ ใส่หูฟังนะคะ หรือว่าจะเปิดออกลำโพงก็ได้ แต่ต้องแน่ใจนะคะว่าไม่รบกวนท่านอื่นนะคะ นั่นแหละค่ะ เปิดเพลงวิ่งหรือเต้นนะคะปอขอค่ะ สักสามนาทีต่อให้ฝืนใจยังไงปอก็เอาเป็นว่าปออยากให้ลองทำดูนะคะสามนาทีแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้น แล้วก็ทำแบบนี้บ่อยๆ และคุณหาเวลาว่างค่ะ ในการทำสมาธิวันละสักสามนาทีนะคะสามนาทีเป็นอย่างน้อยค่ะ ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธินั่งสมาธิให้เป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ นั่งอยู่บนเก้าอี้ธรรมดานี่แหละค่ะ แค่หลับตาลง แล้วก็ใช้ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ สักประมาณสามนาที หรือถ้าไม่รู้นะว่ากี่นาทีแล้ว ให้นับลมหายใจก็ได้ สักสิบลมหายใจ ทำทุกวันนะคะ ลองทำทุกวันดู ทำแบบนี้ค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย ไม่ค่อยโกรธง่ายและโกรธโกรธยากและไม่ค่อยโกรธใครและจะใจเย็นลงนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ